สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน วิชาสุขศึกษานี้เราก็เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนมกราคมแล้วนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ 4 ที่เรียน การเรียนออนไลน์ นะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ เราก็จะเรียนกันต่อในเรื่องสมรรถภาพทางกายนะครับ ส่วนสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนก็คือมันเกี่ยวกับอะไรครับ สุขภาพใช่ไหม แต่สัปดาห์นี้เรามาเรียนเกี่ยวกับทักษะกันนะครับว่า ในแต่ละองค์ประกอบที่เรา ในแต่ละองค์ประกอบในแต่ละรูปแบบในแต่ละกิจกรรมที่เราได้ทดสอบและฝึกฝนไปอ่ะ มันมีอะไรบ้างแล้วมันให้ประโยชน์กับอะไรกับเราบ้างนะครับ เราไปเรียนใน สไลด์ถัดไปกัน สไลด์แรกก็คือการทรงตัวที่สมดุล นะครับ การทรงตัวเนี่ยมัน ความหมายคือความสามารถของประสาท และความรู้สึกของร่างกาย ในการควบคุมท่าทางของร่างกายขณะอยู่กับที่หรือระหว่างการเคลื่อนที่นะครับ ก็คือ มันก็เกี่ยวกับชีวิตประจำวันนักเรียนถูกไหมการทรงตัวเนี่ยถูกไหมครับ ถ้าเราไม่มีความทรงตัวเนี่ย นักเรียนทำอะไรมันก็ยุ่งยากหมดถูกไหมครับแล้วนักเรียนลองนึกภาพดู ในการเดินทางในการที่นักเรียนจะเดินเท้าจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งอะ นักเรียนก็ต้องมีความทรงตัวระดับหนึ่งถูกไหม ถ้านักเรียนไม่มีความทรงตัวไม่มีแรงต้าน ไม่มีแรงเฉื่อยไม่มีแรงหนุนนะ ทำอะไรมันก็ลำบาก นะครับนักเรียนลองนึกภาพดูว่านักเรียนเดินไป เรียนเจอลมถ้าเรียนไม่มีแรงต้านเลย ไม่มีการทรงตัวเลยถูกไหมครับ นักเรียนล้มไป ล้มกับพื้นไปเนี่ยนักเรียนคิดว่านักเรียนบาดเจ็บไหม บาดเจ็บ แต่ต่อให้นักเรียนจะมีการทรงตัวที่ดี สมดุล มีแรงต้านที่ดี ต่อให้เรียนโดนอะไรสักอย่างกระแทกแล้วนักเรียนล้มอ่ะ แต่คำว่าการทรงตัวนักเรียน จะเกิดโอกาสบาดเจ็บน้อย เพราะว่า นักเรียนมีการทรงตัวที่ดี รู้จักการผ่อนแรงของน้ำหนักถูกไหมครับ พอนักเรียนรู้จักการผ่อนแรงอ่ะ นักเรียนไปกระแทกอะไรไปกระแทกหรือไปกระทบอะไรกับอะไรสักอย่างอ่ะร่างกายนักเรียนก็จะบาดเจ็บน้อย หรือไม่บาดเจ็บเลย ฉะนั้นการทรงตัวจึงสำคัญนะครับ ส่วนในแบบฝึกอะไรล่ะแบบฝึกอะไรที่ทำให้เรามีการทรงตัวนะครับ อย่างในภาพก็คือ อย่างเช่นนักเรียน ยืนด้วยสองขาใช่ไหมอันนี้อาจจะยืนกันด้วยขาเดียวนะครับ หรือว่าสับ ทางบ้านนะครับสับพื้นบ้านเขาเรียกว่ายืนกระต่ายขาเดียวอ่ะนักเรียนก็ลองยืนกระต่ายขาเดียวอยู่ดูอย่างในภาพบนใช่ไหมภาพส่วนบนใช่ไหมครับ ยกขาขึ้นมา ก็ลองฝึกยืนขาดูถูกไหม พอนักเรียนรู้สึกว่าเรายืนขาเดียวเริ่มได้แล้วก็เริ่มเพิ่มความยากเข้าไปครับเพิ่มเลเวลเข้าไปก็ดูภาพส่วนล่างก็คือเห็นไหม จากปกติเรายืนขาเดียวโดยแค่ยกขาใช่ไหมครับตอนนี้เรียนเหยียดขาตึงไปด้านหลังแบบดังในภาพเลยเห็นไหมครับมันก็มีความยากมากขึ้นใช่ไหมจากปกติเราเกิดมาเราก็ยืนสองขาเพราะมันสมดุลอยู่แล้วถูกไหมครับนักเรียนแต่ถ้าเรียนฝึกยืนขาเดียวมันก็ทำให้นักเรียนมีทักษะในการทรงตัวที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับนอกจากนั้นก็มีแบบฝึกอย่างเช่นเดิน บนราวไม้ใช่ไหมครับบนราวไม้แคบๆอันนี้ก็เป็นการฝึกนะครับในการ ทรงตัวเช่นกันนะครับ ต่อมาก็คือสไลด์ต่อมาเห็นไหมครับการคล่องตัว agility เนาะการคล่องตัวในความหมายมันบอกว่าความสามารถในการหดตัวของกล้ามเนื้อของร่างกายเพื่อสามารถเคลื่อนท่าทางหรือทิศทางในการเคลื่อนไหวของร่างกายได้อย่างรวดเร็วทันทีทันใดนะครับถ้าเรียนดูจากวิดีโอสั้นๆที่ครูเอามาให้นักเรียนดูเห็นไหมนะครับเป็นนักกีฬานะครับนักกีฬาฟุตบอล ใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญของนักกีฬาฟุตบอลเนี่ยต้องมีความคล่องแคล่วว่องไวนะครับแต่มันมีองค์ประกอบหลายอย่างมาผสมปนเปกันนักเรียนแต่ว่าที่ขาดไม่ได้คือความคล่องแคล่วว่องไวนะครับสมมติถ้านักเรียนเป็นนักกีฬาฟุตบอลเนี่ยอย่างเบอร์10เนี่ย ครับเห็นไหมครับเขามีความคล่องแคล่วไหม มีความคล่องแคล่วเขาดูแบบ ปราดเปรียวรวดเร็วใช่ไหมครับคล่องตัวว่องไวเห็นไหมครับนักเรียนคิดดูดิเขาสามารถพาบอลเลี้ยงผ่าน คนสองคนนะครับเรียกง่ายคือเขาคนเดียวโดนผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามสองคนนะรุมแย่งเขาแต่ไม่สามารถที่จะรุมแย่งเขาได้เพราะว่าเขามีความคล่องตัวสูงนั่นเอง ถ้าเทียบกับ ชีวิตประจำวันเราก็เหมือนกันนะครับความคล่องตัวของนักเรียนนะมันก็มี ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับถ้าเรียนฝึกฝนอย่างเช่นอะไรล่ะที่เราอยากจะมีความคล่องตัวให้กับตัวเราฝึกฝนง่ายๆคืออย่างกิจกรรมที่ครูให้นักเรียนได้ทำก็คือการวิ่งเก็บของถูกไหมครับการวิ่งเก็บของเนี่ยนอกจากจะใช้ความเร็วแล้วใช้ความคล่องตัวนักเรียนแล้วยังใช้ปฏิกิริยาตอบสนองของนักเรียนอีกถูกไหมครับ ฉะนั้น มันก็มีแบบฝึกเยอะแยะมากมายแต่ว่าพื้นฐานคือการวิ่งเก็บของนะครับเพราะเป็นการทำเวลาถูกไหมถ้านักเรียนทำเวลาเกินกำหนดนักเรียนก็ยังไม่ผ่านบททดสอบนั้นนะครับ ประมาณนี้เนาะในการฝึกความคล่องตัวต่อไปคือการทำงานที่ประสานกันของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ความหมายของมันบอกว่าความสามารถในการเคลื่อนไหวได้อย่างราบรื่นกลมกลืนและมีประสิทธิภาพซึ่งเป็นการทำงานประสานสอดคล้องกันระหว่างตามือเท้านักเรียนลองดูในวิดีโอสั้นที่ครูเอามาให้นักเรียนได้ดูเห็นไหมมีนักกีฬาบาสเกตบอลทำการแข่งขันอยู่นักเรียนเห็นเสื้อฟ้าไหมครับเอ้ยโทษทีครับนักเรียนเห็นไหม เห็นเสื้อขาวไหม เสื้อขาวเนี่ยเป็นนักบาสเห็นไหมครับกำลัง เลี้ยงบาสโดยใช้มือเพื่อไปทำแต้มเห็นไหมครับแล้วเขาก็ชูต เข้าห่วงได้ ถ้านักเรียนลองย้อนกลับไปตั้งแต่ step แรกที่เขาทำการพาบอลเข้าไปให้นักเรียนเห็นไหม ในความหมายของการ ทำงานที่ประสานกันของระบบประสาทและกล้ามเนื้อเขาบอกว่า ทำงานประสานสอดคล้องกันระหว่างตามือเท้า นักเรียนลองดูภาพดิ จังหวะเขาเลี้ยงเนี่ย เขาได้มองห่วงก่อนไหม ไม่ เห็นไหมครับเขามองทางถูกไหมครับ แต่เขามี พอเขาเข้าใกล้เขตโทษเขาต้องรู้เขารู้สึกหรือมีประสบการณ์ว่าเนี่ยจุดนี้นะเขาควรที่จะเข้าทำคะแนนได้แล้วใช่ไหมครับอันนั้นเขาก็เข้าทำคะแนนจนได้คะแนนกลับมานักเรียนลองดูว่าตามือเท้าเขาสัมพันธ์กันไหมสัมพันธ์กันถูกไหมทั้งมือที่เลี้ยงบอลถูกไหมครับมันก็ทำงาน3อย่าง ในครั้งเดียวนักเรียนลองนึกภาพดูใช้มือเลี้ยงบาสอยู่ ขาวิ่งไปเพื่อพาบอลเคลื่อนที่ไปด้านหน้าถูกไหม ตาก็มองทางใช่ไหมครับมองศัตรูแต่เขายังไม่ได้เงยขึ้นไปมอง แป้นเพื่อชูตทำคะแนนเลยใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งที่เข้ามาเพิ่มเติมก็คืออะไรครับปฏิกิริยาตอบสนองนั่นเองนะครับนี่คือการทำงานที่ประสานกันระหว่างระบบประสาทและกล้ามเนื้อ แล้วถ้านักเรียนบอกว่าแล้วหนูอยากฝึกแบบเนี้ยอยากมีความสามารถแบบนี้นักเรียนต้องทำไงแบบฝึกการทดสอบร่างกายที่ครูเคยให้นักเรียนทดสอบนะครับก็มีหมดเลยใช่ไหมครับก็ตั้งแต่วิ่งระยะไกลระยะสั้นดึงข้อ กระโดดไกลงอตัว วิ่งเก็บของซิทอัพนะครับแต่สิ่งที่นักเรียนทำแบบนี้และได้ประโยชน์ที่สุดก็คือการวิ่งเก็บของถูกไหมเพราะวิ่งเก็บของเนี่ยนอกจากนักเรียนจะใช้ความเร็วของนักเรียนแล้ว นักเรียนต้องแข่งกับเวลาถูกไหมครับแข่งกับเวลาอีกถูกไหมครับฉะนั้นการวิ่งเก็บของเนี่ย เป็นการทดสอบที่ตรงโจทย์ข้อนี้มากที่สุดแล้วนะครับ ต่อไปข้อต่อมาก็คือความเร็ว speed นั่นเองเนาะความเร็วก็คือความสามารถในการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้อย่างรวดเร็วโดยใช้เวลาน้อยที่สุด อย่างที่ครูบอกไปใช่ไหมครับถ้าเรียนดูอย่างตัวอย่าง นักฟุตบอลอีกแล้วใช่ไหมครับ เห็นเสื้อขาวไหมครับเสื้อขาวกับเสื้อ น้ำเงินแล้วกันเนาะเอาครูแทนเป็นเสื้อน้ำเงินแล้วกันเห็นไหมครับดูความเร็วของเขาถูกไหมครับเขาสามารถพาบอลหนีศัตรูได้คู่ต่อสู้ได้จากครึ่งสนามต้องเรียนที่ดู ระยะทางจากครึ่งสนามไปถึงประตูมันไม่ใช่ระยะทางใกล้ๆใช่ไหมครับฉะนั้นเขามีความเร็ว แบบฝึกที่นักเรียนอยากจะได้และอยากจะเป็นเหมือนดั่งในตัวอย่าง แบบฝึกที่ครูเคยให้นักเรียนทดสอบง่ายๆเลยก็คือการทดสอบในการวิ่งระยะสั้นถูกไหมครับการวิ่งระยะสั้นเนี่ยเป็นการฝึกที่ดีที่สุดแล้วเป็นการทดสอบว่าเรามีความเร็วแค่ไหนถูกไหมครับครูให้นักเรียนฝึกการวิ่งระยะสั้นในการวิ่ง50 เมตรทำการทดสอบใช่ไหมครับ มันก็จะมีเกณฑ์ของมันว่าอย่างเช่นนักเรียนอยู่ม.1 เกณฑ์เรียนห้ามเกินกี่วิถูกไหมครับถ้าเรียนได้วิเท่านี้ก็จะผ่านเกณฑ์ได้วิเท่านี้ก็จะเป็น บุคคลที่วิ่งเร็วมาประมาณปานกลางถ้าเรียนได้วิเท่านี้ นักเรียนก็จะเป็นบุคคลที่วิ่งเร็วนะครับระดับสูงสุดก็หมายความว่ายิ่งเรียนใช้ความเร็วเท่าไหร่ทำเวลาได้น้อยเท่าไหร่นักเรียนก็จะวิ่งเร็วมากขึ้นเท่านั้นฉะนั้นถ้านักเรียนอยากเกิดมาเป็นคนที่วิ่งเร็วก็ฝึกการวิ่งระยะสั้นนะครับวิ่งระยะสั้นไม่จำเป็นต้อง50เมตรนักเรียนอาจจะขยับไปเป็น100เมตรก็ได้นะครับหรือว่า200เมตรก็ได้นะครับแต่ว่าระยะ50เมตรคือเป็นระยะเริ่มต้นของคนที่ไม่มีพื้นฐานในการฝึกความเร็วนะครับ ต่อมาคือพลังหรือกำลัง power นะครับก็คือความสามารถของกล้ามเนื้อส่วนหนึ่งส่วนใด หรือหลายๆส่วนของร่างกายในการหดตัวเพื่อทำงานอย่างรวดเร็วเพียงครั้งเดียวจังหวะเดียวถ้าเรียนดูอย่างตัวอย่าง คือกีฬาอะไรนักเรียนรู้จักไหม กีฬายกน้ำหนักถูกไหมครับ กีฬายกน้ำหนักเนี่ย มันเป็นกีฬาที่ไม่ต้องใช้ความเร็ว นักเรียนไม่ต้องวิ่งเร็วก็เป็นนักกีฬานี้ได้ ถูกไหม นักเรียนไม่ต้องคล่องตัว นะครับ นักเรียนไม่ต้องงอตัวเก่งเพราะว่า หน้าที่หรือจุดประสงค์ของการออกกำลังกายชนิดนี้การยกน้ำหนักเนี่ย คือการใช้พลัง นะครับการใช้พลังทั้งหมดที่นักเรียนมี ภายในหนึ่งครั้งนะครับ เข้ามานะครับพลังมาจากไหนอย่าง สัปดาห์ที่แล้วที่ครูสอนก็คือ นักเรียนจะมีพลังจะมีในการยกของหรือทำอะไรที่มันกิจกรรมที่มันสามารถทำได้นานๆต่อเนื่องหรือว่ายกของหนักได้อันดับแรกก็คือร่างกายอะไรครับหน้าที่ของร่างกายการทำงานก็คือ เลือดกับออกซิเจนผสมกันถูกไหม เข้าไปหล่อเลี้ยงนะครับให้กล้ามเนื้อเรากระตุ้นให้กล้ามเนื้อเราพร้อมที่จะทำงานในกิจกรรมนั้นๆที่เราจะทำแต่ในตัวอย่างเนี่ยเขาเป็นนักกีฬาอะไรครับ นักกีฬายกน้ำหนักฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเขาต้องฝึกให้กล้ามเนื้อเขาแข็งแรงถูกไหม แล้วลองนึกดูดิเนี่ยแผ่นกิโลเนี่ยแผ่นละ50กิโลเนี่ยมันมีทั้งหมด6แผ่นนักเรียน6แผ่นเท่าไหร่ เกือบ300ถูกไหม นักเรียนเขายกได้ไงถูกไหมครับฉะนั้นสิ่งที่เขายกได้เขาต้องฝึกให้กล้ามเนื้อเขาแข็งแรงนะครับในการฝึกให้กล้ามเนื้อแข็งแรงก็เป็นการฝึกในยิมเนาะอันนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปขนาดนั้นแต่ครูเอาตัวอย่างให้ดูเฉยๆเราจะได้เข้าใจว่าไอ้คำว่าพลังหรือกำลังเนี่ยมันมาจากอะไรแล้วฝึกได้อะไรเนาะถ้าเรียนฝึกให้กล้ามเนื้อเรียนแข็งแรงนะครับอย่างในการทดสอบร่างกายที่ครูให้เรียนทดสอบไปทดสอบสมรรถภาพร่างกาย อะไรที่ทำให้นักเรียนมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับก็เช่น กระโดดไกล ซิทอัพแล้วก็ดึงข้อกระโดดไกลก่อนกระโดดไกลนะครับมันเป็นแรงถีบของนักเรียนใช่ไหมนักเรียนสามารถกระโดดไกลได้กระโดดได้ไกลๆก็วิเคราะห์ได้ว่านักเรียนมีกำลังขาที่แข็งแรงถูกไหม ต่อไป ซิทอัพ คือการ ฝึกกล้ามเนื้อท้องถูกไหมครับถ้าเรียนสามารถทำ จำนวนครั้งในการซิทอัพได้จำนวนมากๆในระยะเวลาสั้นๆอย่างเช่นอาจจะตั้งไว้สัก30วิถ้าเรียนทำได้มากๆเนี่ย ก็วิเคราะห์ได้ว่าประเมินได้ว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องเรียนแข็งแรงถูกไหมครับแล้วก็สุดท้ายคือการดึงข้อการดึงข้อเนี่ยก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อแขนใช่ไหมพลังแขนเป็นการฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อหลังแล้วดูว่านักเรียนมีความแข็งแรง แค่ไหนใช่ไหมครับประมาณนี้ ต่อไปนักเรียนมาดูประโยชน์กันบ้าง ประโยชน์การทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับตั้งความสำคัญ เรามาดูก่อนในกรอบสีขาวกรอบแรกเขาบอกว่าเป็นแนวทางในการพัฒนาความสามารถร่างกายหรือส่วนที่บกพร่องให้มีความสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่นะครับอย่างที่ครูบอกไปว่าถ้าเรียนอยากมีความสามารถอยากวิ่งเร็วอยาก ยืดหยุ่นมีความยืดหยุ่นอยากมีความสมดุล สูงอยากงอตัวได้เยอะๆอยากวิ่งระยะไกลได้นานๆอะไรเงี้ยนี่เรียนก็ต้องไปฝึกนะครับเรียนต้องหาให้ได้ว่าเราอยากฝึกอะไรเราอยากเป็นแบบไหนเราอยากเก่งอะไรนะครับเราก็ไปฝึกอันนั้นเนาะก็คือเป็นการพัฒนาร่างกายเราไปด้วยถูกไหมครับทุกแบบการฝึกมันดีคนละแบบแต่ปลายทางของมันคือร่างกายนักเรียนแข็งแรงแน่นอนนะครับต่อไปก็ คือเป็นแนวทางในการตัดสินความสามารถของร่างกายเพื่อนำไปสู่แนวทางในการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาประเภทต่างๆถูกไหมครับถ้าเรียนมีทักษะพวกนี้นะครับองค์ประกอบพวกนี้รวมกันพร้อมกันแล้วเก่งทุกๆด้านนักเรียนจะเล่นกีฬาได้อย่าง เก่งนะครับอย่างเก่งมีความสามารถที่ดีมากเป็นเลิศเลย มีโอกาสที่จะเป็นเลิศทางด้านกีฬาเลยครับแต่นักเรียนไม่จำเป็นต้อง เหมารวมทุกอย่างเก่งทุกอย่างขนาดนั้นเพราะว่าในแต่ละชนิดกีฬามันมี แบบทดสอบหรือว่าความสามารถที่ไม่ เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหมครับถ้านักเรียนอย่างเช่นนักเรียนจะเป็นนักฟุตบอล นักเรียนเป็นนักฟุตบอลนักเรียนจำเป็นต้องไปฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรงแล้วยกน้ำหนักได้เป็น100เป็น200โลไหม ความจริงก็ไม่จำเป็นถูกไหมครับเพราะเราไม่ได้ไปใช้อยู่แล้วเราไม่ได้ฝึกฟุตบอลเพื่อไปใช้เพื่อไปยกน้ำหนักอยู่แล้วฉะนั้นมันไม่ตรงจุดประสงค์ถูกไหมครับถ้าเรียนอยากเป็นนักฟุตบอลที่ดีร่างกายที่แข็งแรงสำคัญก็คือเราจะฝึกความเร็วฝึกวิ่งความเร็วนอกจากความเร็วก็ต้องฝึกความ คงทนของกล้ามเนื้อวิ่งได้นานขึ้นเหนื่อยได้น้อยลงถูกไหมแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงถูกไหมครับประมาณนี้เนาะต่อไปก็เป็นสื่อในการกระตุ้น ในการพัฒนาความสามารถของร่างกาย และรักษาความสมบูรณ์ของร่างกายให้คงอยู่อย่างสม่ำเสมอ อันนี้คือเป็นการกระตุ้นใช่ไหมพัฒนาอย่างเช่นนักเรียนบางคนบอกว่าหนูเกิดมาหนูอยาก หุ่นดีครับคุณครู ผมอยากหุ่นดีครับ ผมอ้วนมากเลยผมผอมมากเลยอันนี้มันก็มีวิธีการฝึกของมันไปใช่ไหมมันก็เป็นการพัฒนา อย่างเช่นคนผอมเนี่ย ครูให้นักเรียนไปวิดพื้นวันแรกนักเรียนก็คงวิดได้แต่คงได้ไม่ถึง10ครั้งถูกไหมเพราะร่างกายเราไม่พร้อมถูกไหมครับเรามีปริมาณกล้ามเนื้อที่น้อยถูกไหม นักเรียนคิดดูกล้ามเนื้อที่น้อยมันจะเอาอะไรไปแข็งแรงถูกไหมฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นคนที่แข็งแรงใช่ไหมจากอยากพัฒนาจากคนที่ผอมไปสู่คนที่ร่างกายสมบูรณ์ถูกไหมร่างกายสมบูรณ์กล้ามเนื้อแน่นนักเรียนก็ต้องฝึกวิดพื้นอย่าง ประจำสม่ำเสมอฝึกดึงข้อฝึกซิทอัพฝึกลุกนั่งอะไรเงี้ยนี่คือเป็นการฝึกให้ร่างกายแข็งแรงเนาะนั่นเองเป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเกิดการสร้างตัวของมันนะครับต่อไปคือผลการทดสอบยังสามารถนำไปวิเคราะห์ผลการฝึกซ้อม ข้อดีข้อเสียของการฝึกซ้อม ทำให้ผู้ฝึกสอนสามารถปรับปรุงแบบฝึกและกิจกรรมการฝึกให้เหมาะสมกับนักกีฬาแต่ละประเภทได้อย่างที่ครูบอกไปใช่ไหมว่าในแต่ละแบบฝึกมีข้อดีมีข้อเสีย ตามจุดประสงค์ของกีฬานั้นๆถูกไหมถ้าเรียนเป็นนักกีฬาฟุตบอลเลยก็ต้องฝึกแบบนักกีฬาฟุตบอล อยากเป็นนักบาสก็ต้องฝึกแบบนักบาส ถามว่านักบาสจะฝึกแบบนักฟุตบอลได้ไหมได้แต่นักบาส ประเภทของการเล่นกีฬาบาสคือเขาใช้มือถูกไหมครับเขาไม่ได้ใช้ขาฉะนั้นมันก็ไม่ตรงจุดประสงค์ของประเภทของกีฬาเหมือนกันนะครับสุดท้ายคือใช้เป็นพื้นฐานในการศึกษาและเปรียบเทียบข้อแตกต่างด้านสมรรถภาพทางกายโดยทั่วไปของนักกีฬาประเภทต่างๆอย่างที่ครูบอกไปก็คือเป็นการเปรียบเทียบว่าอย่างเช่นนักเรียนเป็นนักกีฬาบาสเกตบอล สิ่งที่นักเรียนต้องมี สมรรถภาพนักเรียนต้องสมรรถภาพด้านร่างกายส่วนไหนของนักเรียนต้องแข็งแรงต้องมีประสิทธิภาพนักเรียนก็ต้องไปหาฝึกแบบนั้นไปอย่างเช่นนักบาสเนี่ย ต้องมีกำลังขาที่แข็งแรงเพราะว่าต้องใช้การกระโดดที่ค่อนข้างเยอะใช้การสปรินต์ในระยะสั้นที่เร็วใช้การคล่องตัวเห็นไหมครับใช้ประสาทสัมผัสนักเรียนก็ต้องไปฝึกต่อไปมันก็จะมีแบบฝึกของแต่ละ ด้านแต่ละด้านต่อไปนั่นเองนะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับในการเรียน วิชาสุขศึกษาสัปดาห์ที่4นะครับของเรียนชั้นม.1 ใบงานที่ครูจะให้ทำก็คือให้นักเรียนทำเป็น mind mapping เนาะทำเป็น mind mapping สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะและตกแต่งให้สวยงามดังตัวอย่างนะครับอย่างตัวอย่างเช่นครูยกตัวอย่างมาว่า สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะนักเรียนก็แบ่งออกไปเลยว่าในสไลด์ที่ครูได้สอนนักเรียน มาจนถึงมันในหน้าใบงานเนี่ยมันมีอะไรบ้างเช่นความสมดุลนะความสมดุลความเร็วพละกำลัง อะไรเงี้ยครับนักเรียนก็ไปดูมา นักเรียนก็ยกตัวอย่างมาด้วยเช่นนะ พละกำลัง ทดสอบแบบไหนได้อะไรกีฬาอะไรบ้างที่เหมาะสมหรือเอาความหมายมาใส่ก็ได้นะครับประมาณนี้ก็จบลงไปแล้วสำหรับการเรียนวิชาสุขศึกษาของเรียนชั้นม.1 ของเรียนชั้นม.1 เดี๋ยวยังไง จะมีการอัปเดตต่อไปเรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับนักเรียนอย่าลืมนะครับทำงานให้เรียบร้อย นะครับทำงานให้เรียบร้อยระบายทรงระบายสีให้สวยงามแล้วก็อัพ รูปลงกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็จบลงแล้วครับก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนครับ สวัสดีครับ